ยุคนี้รัฐบาลนี้นะคะนโยบายประชารัฐก็นำมาช่วยเสริมสร้างชุมชนแข็งแกร่งให้ห่างไกลยาเสพติดได้ด้วยนำโดยป.ป.ส.นี่แหละค่ะสำนักป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะคะด้านคุณณรงค์รัตนานุกูลที่เป็นเลขาธิการคณะกรรมการบอกว่าเมื่อวานนี้มีความคืบหน้าด้านการตามแผนงานประชารัฐร่วมใจสร้างหมู่บ้านชุมชนมั่นคงปลอดภัยห่างไกลยาเสพติดนี่เป็นแผนของปีนี้ยาวไปจนถึงปีหน้าส่วนของมาตรการดำเนินการต่อเจ้าหน้าที่รัฐที่มีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและปล่อยปละละเลยให้มีการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดที่ประชุมป.ป.ส.มีมติรับทราบมาตรการนะคะเบื้องต้นเตรียมเสนอข้อมูลพบเจ้าหน้าที่ทั้งเจ้าหน้าที่รัฐนักการเมืองข้าราชการที่มีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ครับ ฮะ
17 รายค่ะจะส่งให้คณะอนุกรรมการกลั่นกรองพิจารณาและดำเนินการตรวจสอบตามอำนาจก่อนส่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาเสนอต่อนายกให้ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวมาตรา
อืม
44 ดำเนินการต่อไปค่ะ
คือถ้าไปดูพฤติการของเจ้าหน้าที่ที่เข้าข่ายจะต้องถูกตรวจสอบนี่แหละครับก็มีพฤติการคือค้ายาซะเองทั้งที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐคบค้าสมาคมกับผู้ค้ายาเสพติด
ค่ะ
ยักยอกของกลางยาเสพติดคือของมันผิดกฎหมายยักยอกเอาไปนะก็ต้องไปตรวจสอบกันว่าเอาไปทำอะไร รวมไปถึงคุ้มครองเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ค้ายาเสพติดปล่อยให้มีการค้ายาเสพติดในพื้นที่ด้วยนะครับ ซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาได้ลงนามในคำสั่งศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อการดำเนินการต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติด3คณะด้วยกันเพื่อที่จะเร่งรัดเรื่องนี้ให้เสร็จไปตามแผนนะครับ